ดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำให้ท่านได้ชมกับรถกระบะมือสองกันเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vigo ปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัว E ค่ะ ทรงสวยแม็กรอดอกยางยังหนาสีสันดูดีนะคะ ตะเข็บยังเดิมอยู่นะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลเกียร์ธรรมดาค่ะ รถสวยภายในสะอาดนะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด รถพร้อมโอนได้เลยนะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ Toyota Vigo ปี ศูนย์แปด นะคะ สนใจหรือกำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานอยู่ สามารถติดต่อสอบถามและนัดดูรถตัวจริงกันได้โดยตรง ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินขอแนะนำให้ไปทดลองขับก่อนค่ะ ด้วยตนเองนะคะ เพราะทางเราเองเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ